อืมคุณครูครับ วันนี้ตอนฟังนิทานเรื่องวันของมะลิ ผมรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่มันบอกไม่ถูกครับ
อะไรบางอย่างที่กล้ารู้สึก อาจเป็นสิ่งสำคัญก็ได้นะลูก มานั่งนี่สิ เดี๋ยวครูฟัง
ผมรู้สึกว่ามะลิใจเย็นมากเลยครับ เขาอยู่กับตั้มทั้งวัน ทั้งที่ตั้มก็ไม่ค่อยคุย ไม่ยิ้ม ไม่แสดงออกอะไรเลย ถ้าเป็นผม ผมคงหมดความพยายามไปตั้งแต่ครึ่งวันเช้าแล้ว
จริงนะลูก การอยู่กับคนที่ไม่เปิดใจ มันเหนื่อยเหมือนกัน แต่มะลิเลือกจะอยู่ต่อ เลือกจะช่วย แม้ไม่ได้รับรอยยิ้มตอบกลับทันที
แล้วเธอก็ไม่บ่นเลย ไม่โมโห ไม่หงุดหงิด แถมยังพูดกับตั้มดีๆตลอด ผมยังจำได้เลย ตอนตั้มนั่งเหม่ออยู่หน้ากระดาษเปล่ามะลิก็ยังพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ ยังคอยให้กำลังใจ
ใช่เลย นั่นแหละที่ครูอยากให้พวกเราสังเกต สิ่งที่มะลิแสดงออกไม่ใช่แค่ความใจดีนะ แต่คือขันติบารมีลูก
ขันติบารมี หมายถึงความอดทนใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่อดทนแบบกัดฟันอดนะ ขันติที่แท้จริง คือความอดกลั้นต่อสิ่งที่ทำให้ใจหวั่นไหว เช่น ความไม่เข้าใจ การไม่เห็นผลโดยเร็ว หรือแม้แต่การถูกเพิกเฉย
เหมือนกับตอนตั้มไม่ตอบมะลิเลย แต่มะลิก็ยังไม่ถอดใจใช่ไหม
ใช่เลย แล้วในที่สุดตั้มก็วาดภาพยานอวกาศออกมาได้ แววตาตอนเขายิ้ม ครูจำได้ กล้าก็ยิ้มไปด้วยใช่ไหม
ครับ เขายิ้มจริง ๆ ด้วย ผมไม่เคยเห็นเขายิ้มแบบนั้นมาก่อนเลย
เพราะมะลิไม่ตัดสินเขาจากความเงียบ แต่อดทนให้เวลาให้น้ำใจกับเพื่อน
ครูครับ แล้วนิทานพระจันทรกุมารเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก พระจันทรกุมารในชาดกนั้น ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด ถูกใส่ร้ายโดยไม่มีโอกาสได้อธิบาย คนทั้งเมืองเข้าใจผิด และทรงถูกลงโทษ แต่พระองค์ไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ เพราะทรงมีขันติบารมีที่สูงยิ่ง พระองค์เข้าใจว่า ความจริงจะปรากฏในเวลาที่เหมาะสม
เหมือนกับตอนมะลิไม่รีบตัดสินตั้มว่าไม่อยากร่วมกิจกรรม ทั้งที่เพื่อนคนอื่นอาจจะคิดแบบนั้นไปแล้ว
ใช่แล้วลูก ถ้ามะลิใจร้อน คิดว่าตั้มไม่น่าคบ หรือไม่ยอมช่วยเหลือ เพราะแค่ตั้มไม่พูด ไม่ตอบกลับ เรื่องดีๆ คงไม่เกิดขึ้น
ผมเข้าใจแล้วครับครู ขันติบารมีไม่ใช่แค่อดทนไม่โกรธ แต่ต้องอดทนรอจังหวะดีๆ ที่เราจะได้ช่วยคนอื่น แม้ว่าเขายังไม่พร้อมจะเปิดใจในตอนแรก
กล้านี่เข้าใจได้เร็วดีนะ ครูดีใจจริงๆ ความอดทนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นคุณธรรมของผู้ยิ่งใหญ่ และหนูก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นแล้ว
ขอบคุณครับคุณครู ผมจะพยายามเป็นเพื่อนแบบมะลิให้ได้ครับ แม้ว่าจะยังไม่เก่งเท่าเขาในวันนี้
ครูเชื่อในความกล้าของกล้านะลูก ชื่อหนูไม่ได้มาเปล่าๆหรอกนะ เพราะใจที่กล้าและมั่นคงในการทำความดี จะเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนอีกหลายคนเลยจ้ะ